ทางรุ่นที่4ี่จวลินโฟลีค่ะสวัสดีค่ะไปนี่ไปนี่เห็นอะไนี้คืออะไรอ่ะวันนี้เป็นมักไม่เหรอใช่ค่ะเป็นน้องใหม่ค่ะอยู่ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไรอยู่อันดับที่หนึ่งค่ะจบได้ ช่างมันเถิบได้เป็นไรสวัสดีค่ะทุกคนแพนน่า for Eve หน้าที่ Vice President นะคะปวดโหวตเบอร์เก้าอยู่อย่งนะคะเก้าไปพร้อมๆกันสวัสดีค่ะฟา for Eve ค่ะจบปีสามแล้วค่ะ สวัสดีค่ะตออโฟอีค่ะไม่ใช่ใครใครที่ทำได้นะคะแต่สถานะจริงไม่มีใครได้มางานน่ายๆนะจ๊ะอะไรวะร้องไห้เหรอสวัสดีค่ะอ้ายโฟอีค่ะไม่มีอะไรค่ะไม่ได้เป็นอะไรไม่มีอะไรหรอไม่มีอะไ,อไม่มี <laughs> สวัสดีค่ะ My ฟูอีค่ะ <S <S เ,ปเป็นรุ่นที่นะคะยินดีที่รู้จักค่ะน้องๆ